สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ลงคลิปถี่มากๆนะครับ วันนี้วันจันทร์สีเหลืองเพิ่งกลับจากโรงเรียนกันเลยนะครับ 1 ทุ่มครึ่ง ภารกิจเยอะแยะมากมาย ถุงแบบนี้ มาจากเมืองจีนนะครับผมและแน่นอนครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ นี่คือรองเท้าของครูฟ้าใหม่ ซึ่งจะเป็นตัวที่มาทำการแข่งขันในปีนี้นะครับ เป็นตัวท็อปจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับ ผมป้ายยาสำเร็จ สิ่งนั้นก็คือ
คืออะไรคะ
XTEP นะครับ สองข้างไม่เหมือนกันด้วย นี่คือ XTEP 160x 3.0 Pro ครับผม ตัวท็อปที่สุดจากค่าย XTEP
อีแฝดแฝดแฝด
นี่ แต่คนละสีกันนะครับ อันนี้คือสี OG หรือ Original Colorway นะครับ
ว
นี่
ิ วิ
ดูสิพื้นมันไม่เหมือนกันเลยสองข้าง
อ่าใช่
ข้างหนึ่งเป็นสีฟ้า ข้างหนึ่งเป็นสีส้ม
คนละสีสวยอ่ะ
สี OG จะไม่เหมือนสีอื่นจะเป็นสีพิเศษนะครับ จะมี 2 สีในคู่เดียวนะครับ
อืม
และตามสไตล์รองเท้าตัวท็อปของ XTEP นะครับ มันไม่ได้มาแค่รองเท้า ครูฟ้าใหม่รู้หรือเปล่า
มีอะไรคะ
เขามีเชือกให้อีกชุดหนึ่งด้วย
อ๋อ
และยังไม่พอ
แล้วก็นี้ด้วย
มี insole มาให้อีกชุดด้วย
เย
อันนี้จะเป็น
้
insole ที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ อันนี้เป็น insole แบบเด้ง
อ๋อ
เขาจะมีมาให้ 2 ชุดเลย น้ำหนักหน่อยไหมขอตาชั่งหน่อยครับซ้ายมือ
เฮ้ยน่ารักมากเลย สีสวยมากอ่ะ
เป็นไง สีสวยกว่าในรูปนะเอาจริงๆอะ
ครับ
ไซส์ 40 นะครับ 25 เซนติเมตรนะครับ เลขที่ออกคือ 211 กรัมเองอะ
อืมใช่มันเบามากเลยนะเนี่ย
คือหลายๆท่านจะบอก 200 กรัมเลยเหรอ
ขอลองใส่ดีกว่า
ไซส์ 40 นี่ดูความหนามันนี่ครับ
ใช่
หนาหนา
วิ ใส่แล้วจะต้องสูงแน่ๆเลยอ่ะ ชอบมากเลยอะสวย
มาดูสเปคกันหน่อยไหม
อืม
สเปคของรุ่นนี้นะครับ หน้าผ้าจะเป็นแบบเหมือนกับแป้งแหนมเนือง งงไหมแป้งแหนมเนืองคืออะไร คือมันจะเป็นหน้าผ้าที่มันจะเป็นพลาสติกอะนะครับ ซึ่งมันจะบางเบามากๆเลย แล้วก็ไม่อมเหงื่อเลยนะครับ หน้าผ้าแบบนี้ แล้วการบุส้นของเขาเนี่ยเขาบุส้นมาให้แบบ จะหนักจะเต็มมากนะครับ ไม่เหมือนกับรองเท้าแข่งปกติรองเท้าแข่งมันจะข้อแบบนั่นที่ครูฟ้าใหม่จะชอบบ่นว่าใส่ยากนี่ดู
อืม อืม มันใส่ยาก โอ้ยใช
อันเนี้ย่
สูงมากสวยอ่ะ
นี่จะให้ดูข้างๆว่าเขาเอาคาร์บอนมาทำ heel cup อะ ครูฟ้าใหม่เตรียมใส่แล้วนะครับ
ไม่ค่อยจะเห่อเท่าไหร่
อ่ะ
สีสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ครูฟ้าใหม่ไปใส่ก็ได้เดี๋ยวเอาคู่ผมอธิบายก็ได้เหมือนกันสเปคเหมือนกันนะครับอ่ะ
โอเค
ใส่สองข้างดิ สองข้างมัดเชือกดีๆด้วย อ่ะ upper จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนโฟมนะครับโฟมจะเป็นโฟม XTEP S นะครับซึ่งเอาจริง XTEP S เป็นชื่อของเทคโนโลยีของเขานะครับแต่โฟมจริงๆคือโฟม PISA นะครับ PISA นะครับเป็นโฟมที่มี energy return สูงมากๆถึงรู้สึกจะ 88% มั้ง ซึ่งสูงมากๆเลยนะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันให้มันหนาหนาแล้วแทรกกลางมาด้วยแผ่นคาร์บอน T700 ตรงกลางเป็นคาร์บอนเต็มแผ่นไม่มีการเซาะร่องไม่มีการเจาะรูไม่มีการอะไรเป็นแผ่นเต็มๆเลย แผ่นเนี้ยผมจะรู้สึกนิดนึงว่าวัสดุมันจะคล้ายกับของ Epic Beat Swift มากๆเลยนะครับซึ่งความแข็งมันจะมีความแข็งประมาณหนึ่งแล้วมันเด้งมากๆเลยไอ้โฟมตัวนี้กับไอ้แผ่นตัวนี้คือแผ่นหน้ามันเชิดมากนะครับเวลาลงเท้าแล้วมันแบบ ไหล auto อ่ะเป็นรองเท้า auto mode เลยแบบโกงโกงเลยคู่นี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะ อ่ะครูฟ้าใหม่ทดลองใส่อยู่นะครับตอนนี้
อืม
ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ นี่สวยมากเลยอะ
ใช่
เอากล้องถ่ายดูเท้าหน่อยไหม
เด้งดีมาก เด้งนุ่มด้วยนะคะแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกสูงเลย ทุกคนสีมันน่ารักมากเลยอ่ะมันเป็นแบบว่าสี
เดี๋ยว
เนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นเขาเรียกอะไรนะลิ้นเหรอ
ใช่ลิ้น
ลิ้นเป็นสีนี้นะคะก็จะ
ข้างนึงเป็นสีฟ้าข้างนึงเป็นสีส้มแล้วที่ส้นนี่ที่ส้นที่ส้นก็เหมือนกันที่ส้นก็ข้างหนึ่งส้มข้างหนึ่งฟ้า
ใช่ ใช่
แล้วที่ใต้พื้นนะข้างสีฟ้าจะเป็นพื้นสีส้มข้างสีส้มจะเป็นพื้นสีฟ้าจะไม่เหมือนกับสีเรืองแสงของผมสีเรืองแสงของผมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันสองข้างเลย
ใช่ อืม อืม
นี่จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งอ่ะโฟมไล่ไปแล้วเนาะเมื่อกี้
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือพื้นเอาโซของเขาเนี่ย จะบอกว่าทนบ้าบอแบบใช้ไปเป็นพันโลก็ไม่สึกนะครับโฟมไอเอาโซมันทน ทนมากๆมา
ดีเลย คือเคยลองของ
ประกอบกับโอเค ฟ้า
ที่แรกคุณฟ้าใหม่กำลังเลนะคะว่าจะเอาสีนี้หรือว่าสีเขียวแต่ความจริงอะก็คือพอสีนี้มามันก็น่ารักอะสีเขียวก็น่ารักสีนี้ก็แบบออกแบบว่าหวานๆละมุนละมุนอย่างเงี้ยค่ะ
มันสวยอะ เอาจริงๆนะ ผมอยากได้สีนี้แต่ว่าไซส์ผมมันไม่มีไซส์ผมเลยได้สีเรืองแสงมา เนี่ยสีมันไม่เหมือนกันสองข้างอะมันดูแบบ โดดเด่นอะยิ่งพื้นมันอะ
สูงมากนะคะดูสิคนที่ใส่แล้วแบบใส่แล้วสูงเลยเนี่ย
เมื่อกี้ใส่แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยรู้สึกนุ่มเด้งมากเลยอะแบบ อืมดีจังเลย ดีต่อใจนะคะ
ก็จะบอกว่า
อุ๊ยตรงนี้หนามากเลยนี่
ความโกงอย่างหนึ่งนะครับของคู่นี้พี่นุกมนุษย์ตะขาบ บอกกล่าวมาก็คือเห็นปีกคาร์บอนไหม
อ๋อใช่
ปีกคาร์บอนที่ส้น พี่นุกบอกว่าคนที่วิ่งลงส้นน่ะปุ๊บแล้วเจอไอ้ปีกตัวเนี้ยมันช่วยกดแล้วเป็นเหมือนสปริงเป็นแหนบสปริงอ่ะที่
อ
ทำให้เด้ง
ื ม
เท้าไวขึ้นน่ะ
อืม
แต่จุดที่โหดจริงๆของคู่นี้ผมว่ามันคือ Meta Rocker ของมันกับเทคโนโลยีโฟมและแผ่นคาร์บอนของมัน
อืมตรงเนี้ย
คือผมจะบอกว่าคู่นี้ทำให้ผมวิ่งแล้วผมนึกถึงรองเท้าคู่หนึ่ง รองเท้าคู่นั้นไม่ธรรมดาด้วยที่ผมนึกถึง Adizero Prime X แต่มันเป็น Prime X ที่เด้งเท่าๆกันแต่คุมทิศทางง่ายกว่ามากและผลักมากกว่ามากๆ Prime X อ่ะมันจะวิ่งมันจะเด้งแบบไร้ทิศทางอย่างที่ผมเคยบอกในวิดีโอนะครับแต่ไอ้คู่เนี้ย มันบังคับทิศเดียวเลยคือคุณต้องไปข้างหน้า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  เด้งแบบเด้งเด้งไอ้คู่เนี้ยโอ้ยเอาโซ่เขาให้มาหนาเลยนะ
ใช่แล้วก็มีอันนี้ด้วยเนี่ย
นี่อันนี้ยังทำจากคาร์บอนเลยดูเหอะ
อืม
ข้างๆเนี่ยเขาใช้ใยคาร์บอนมาเป็นปีก
ดีอ่ะจริงๆอ่ะ
ประคองส้น
คุณครูก็ลังเลระหว่างกังฟู
กับฟูเพชร
เพจกับ เจ้าตัวนี้นะคะแต่พอได้ลองทั้งสอง
XTEP 3 Pro
คู่แล้วรู้สึกว่า ชอบคู่นี้มากกว่านะคะแล้วก็สีสวยมาก
ขอขอบคุณพี่นุกมากนะครับที่อนุเคราะห์เอากังฟูเพชรมาให้ลองนะครับ กลุ่มป้ายยา
ต่อไปจะสูงแหละ
นี่ครูฟ้าใหม่
นุ่มเด้ง
จะใส่ไปฮาล์ฟมาราธอนครั้งแรกของครูฟ้าใหม่นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ครูฟ้าใหม่จะไปฮาล์ฟมาราธอนแล้วครับ ในงานวิ่งสุโขนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะครับ1ชั่วโมง40เราไม่เอา
ทำได้แน่นอน
เราเอาที่2ชั่วโมงครึ่งก่อนในฮาล์ฟแรกนะครับ
<laughs>
ซึ่งผมว่าทำได้แน่นอนส่วนเป้าหมายของผมผมตั้งไว้ที่1ชั่วโมง45
อืมนุ้ยทำได้แน่นอนนะคะKruKho ทำได้แน่นอนนี่
ผมจะไป XTEP 3 Pro เหมือนกันเราจะไปด้วยกันนะครับ XTEP 3 Pro
คู่แฝด
นี่มาถือทำภาพหน้าปกคลิปหน่อย
ได้
เกรดได้ภาพปกแล้ว
<laughs>
โอ้แต่ว่ามันเบาอะพอเป็นไซส์ผู้หญิงอะไม่ใช่ไซส์ผู้หญิงหรอกคือไอ้ตัวเนี้ยผมจะบอกว่าในหน้าของ XTEP อะเขาจะมีให้สั่งอยู่2ลิงก์
อืม
จะมีลิงก์เนี้ยที่เป็นลิงก์เขาบอกเป็นลิงก์ผู้ชายกับอีกลิงก์หนึ่งจะเป็นลิงก์ผู้หญิง
อ
คือเอาจืริงๆอะคือไอ้ตรงลิงก์ผู้หญิงอะมันจะใหญ่สุดแค่ไซส์40แต่มันจะลงไปถึงไซส์36หรือ37เนี่ยแหละ
ม อ๋อดีเลย
แต่ของไซส์ผู้ชายมันจะสตาร์ทที่39ขึ้นมาจนถึง45 แต่เอาจริงๆอะรองเท้าจีนผมจะบอกอะไรนิดนึงว่า
อืม
ยึด EU เท่านั้นทำไมผมถึงบอกว่ายึด
อืม
EU ผมจะบอกว่า US มันโคตรมั่วเลยอย่าไปฟังใครที่บอกยึด US เพราะอะไรรู้ไหมนี่ผมจะให้ดูผมเห็นเมื่อกี้แล้วผมนึกได้ผมต้องพูด EU 40อะนะครับมันบอกว่าไซส์ 7.5 US ไม่ใช่นะครับ 7.5 US เนี่ยถ้ามันนั่นจริงๆอ่ะมันคือไซส์ 25.5 นะ
อืม
ถ้าในไซส์ US จริงๆแล้วยังไม่พอไซส์ผมไซส์ 45 นะครับ
อืม
45 อันนี้บอกเป็น 11 อันนี้ตรงเห็นไหม ถ้าอันนี้ตรงจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะมั่วมันสเปะสปะ แล้วผมเคยมี XTEP Reactive Coil Pro อีกคู่หนึ่งอันนั้นไซส์ 44 จริงๆมันต้องเป็น 10 US ใช่ไหม มันบอกว่าเป็น 9.5 US ดังนั้นถ้าเกิดว่ายึดตาม EU มีความเสี่ยงสูงมากๆที่ จะคับไปหรือหลวมไปไม่รู้ในแต่ละไซส์ แต่ว่ามันมีโอกาสเสี่ยงสูงมากๆ ผมเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำว่าให้ยึด EU จะดีที่สุดสำหรับรองเท้าจีนนะครับ แล้วไอ้รุ่นเนี้ยคือผมจะบอกว่าไม่ต้องไปเผื่อไซส์ไอ้ แล้วก็เป็นคนลดด้วยรุ่นเนี้ยเพราะว่ามันหน้ามันค่อนข้างสากลมากๆเลย มันเท่าๆกับ Adidas Fitting
อืม
เท่าๆกับใส่บอตตันไหม น่าจะเท่าๆกันนะ
ครับ
มันนั่น insole ตัวเนี้ยผมจะบอกว่า insole เทพตัวเนี้ย
อืม อืมเป็นโฟมอีกทีเหรอ
มันเป็นโฟมเหมือนกับนี้เลยอ่ะเนี่ยลองบีบดูความรู้สึกมันคืออันเดียวกันกับโฟมที่อยู่บนรองเท้า
อืม อืมอืม
ซึ่งทีเนี้ยมันเหมือนกลายเป็นการเสริมความสูงไปอีกทางทำให้รองเท้าสูงขึ้นโกงขึ้น
ดูสีน่ารักมากเลยแบบค่อยๆไล่สีอ่ะ
ไม่เหมือนกันด้วยสองข้าง เฮ้ย
อืม
จะบอกว่า insole มันไม่เหมือนกันด้วยข้างในอะดูดิ
ใช่คนละสี
ข้างในนี้เป็นสีฟ้าของสีส้มข้างใน insole เป็นสีฟ้าแล้วสีฟ้าข้างใน insole สีส้ม insole เป็นสีเดียวกับพื้นรองเท้า โดดเด่นแน่นอนนะครับ แล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถดีไซน์ได้นะที่ตรงเนี้ยคือด้วยความที่ upper เขาบางทะลุเนี่ยที่เห็นนี่คือไม่ใช่สีของ upper นะครับมันคือสีของ insole นะ
อืม
นี่ถ้าเกิดผมถอด insole ออกเห็นไหม
อืม
กลายเป็นสีฟ้าเลยแต่ถ้าใส่
อืม
insole ไปมันจะกลายเป็นสีส้ม
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านอยากให้รองเท้าของท่านเป็นสีอะไรท่านใส่ถุงเท้า สีนั้นได้เลยแล้วท่านจะได้รองเท้าสีนั้นเลยเห็นไหมนี่ฟืบนี่
อืม อืม สวย
นี่แหละ
โหแผ่นนี้ด้วย
แผ่นคาร์บอนแผ่นใหญ่มากอันเนี้ย
นี่แหละค่ะ
ผมบอกเลยนี่แหละความนุ่มเด้งสุดๆคือผมยังไม่ได้รีวิวกับไอ้คู่นี้ใช่ไหมแต่ผมจะ spoil ให้ฟังนิดนึงเดี๋ยวจะว่างๆทำรีวิวไอ้ช่วงนี้ไม่ว่างเลยงานยุ่งยุ่งเยอะแยะมาก คู่นี้ผมใส่วิ่งโซน2
โอ้
โซน2นะโซน2นะ 10K ได้ sub one เฉยเลย
อืม
มันโกงอ่ะมันโกง
เก่งมาก
heart rate อ่ะ heart rate มันต่ำอ่ะ
อืม
อีกคู่นึงที่ทำได้เหมือนกันคือ Prime X แต่ว่าไอ้คู่เนี้ยมันไม่เมื่อยขาถ้า Prime X อ่ะมันประหยัดแรงในการวิ่งมากกว่าเยอะเลยนะครับ ครูฟ้าใหม่ก็จะได้ test กันแล้วนะครับ Xtep 160x 3.0 Pro จะบอกว่าช่วงเนี้ย XTEP จัดโปรโมชั่นเยอะนะกับรุ่นนี้เพราะว่าสต็อกมันเหลือน้อยแล้วใครยังไม่มี
อืม
ผมบอกเลยว่ารีบตัดสินใจเพราะว่า เขาบอกว่าเหลือน้อยมากแล้วจริงๆมันไม่ได้มีการผลิตขึ้นมาใหม่นะครับคือเท่าไหร่เท่านั้นละเพราะว่าปัจจุบันมันมีรุ่น 5.0 Pro ขายใช่ไหมครับ 5.0 Pro ราคาจะแพงกว่าอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทถึง 6,000 จะแพงกว่าประมาณ
อืม
1,000 แต่ว่าผมจะบอกว่า งานภูเก็ต100ที่ผ่านมา
อืม
มีคนใส่รุ่นนี้ได้แชมป์
ว้าว
เขาไม่ได้ใส่รุ่น 5 เขาใส่รุ่น 3 เพราะรุ่น 3 มันนุ่มกว่า เด้งกว่า โกงกว่า
อืม
ไอ้รุ่น 5 มันจะมีความดีดกว่า แน่นกว่านะครับ ก็แล้วแต่ส่วนรุ่น 5 ผมก็แอบอยากได้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องไปทำเรื่องเขียนโครงการขออนุมัติก่อนไม่รู้ว่าปีงบนี้จะได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
จริงๆ จริงๆครูฟ้าใหม่อ่ะที่ตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้นะคะจริงๆก็แบบลังเล คือเป็นคนที่แบบว่าถูกใจรองเท้าแบบว่ายากมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลองคู่นี้แล้วรู้สึกว่าเออมันดีอ่ะมันรู้สึก ว้าวมันผลักเรามันเด้งมัน มีความนุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เขาบอกกันนะรองเท้าผีผลักเลยครับไอ้คู่เนี้ย
ใช่จริงๆจะก็ทีแรกก็จะเอาพามเอ็ก แล้วก็เอ๊ะพอลองแล้วรู้สึกว่า
อีกคู่หนึ่งที่อยู่ในใจครูฟ้าใหม่ตอนนี้นะครับ
อันเนี้ย
Alphafly 3 แล้วผมยังไม่ได้บอกครูฟ้าใหม่เลยว่าวันนี้ Alphafly 3 ไซส์ผู้หญิงเข้าเว็บ Nike ด้วย มีไซส์ให้กด
อุ้ย
9,400 บาทสนใจไหมครับ
<laughs> เลิศมาก
ผมจะบอกอย่างหนึ่งคู่นี้ ทนกว่า Alphafly สัก 5 เท่าได้ความทนทาน
คือแบบว่าคือได้ลองแล้วก็รู้สึก ตกหลุมรักแล้วก็ชอบสีนี้มากอ่ะรู้สึกว่าเอาอันนี้แหละนะคะ
เอาจริงนะ ถ้าเกิดว่ามีไซส์นี้ 45 โผล่ขึ้นมาอีกผมจะซื้ออีกคู่นะ
KruKho อยากจะมาเป็นฝาแฝด
จริงๆนะผมพูดจริงเลยเนี้ยเพราะว่ารุ่นนี้ผมชอบมากจริงๆเลย จะบอกว่ารองเท้าอ่ะผมปกติผมจะไม่มีรองเท้าซ้ำรุ่นเลยรองเท้าที่ผมซ้ำรุ่น มีอยู่แค่3รุ่นตอนนี้ที่ผมซ้ำ รุ่นแรกก็คือ Endorphin Speed 1 นะผมชอบมาก อีกตัวหนึ่งก็คือ Apex Beat Speed 1 อันนี้จะเรียกซ้ำไหมเพราะว่ามันเป็น1กับ 1.5 มันคนละ feel กันอีกรุ่นหนึ่ง Apex Beat Swift นี่ก็ซ้ำอันนี้คือโคตรดีเลย แต่ความแรงอะมันจะแพ้ตัวนี้หน่อย แต่มันได้ความสบาย Apex Beat Swift นะตัวนี้โกงกว่าเอ้ยไม่ได้3รุ่นนี้4รุ่นอีกรุ่นนึงก็คือ
อืม
Future Future
อ่าใช่
3คู่อันนั้นนะ3คู่เพราะอะไรซื้อคู่แรกมาไปวิ่ง full แล้วกลับมาวิ่งสั้นรู้สึกว่าตรงไซส์มันหลวมเลยลองสั่งลดไซส์ 0.5 มาปรากฏว่าวิ่งได้แต่สั้นวิ่งยาวไม่ได้ แล้วก็พอ 1.5 ออกมาเอ้า ลองสักทีวะ 1.5 สรุป 1.5 ตรงไซส์ได้
อืม
นะครับแต่ไอ้คู่เนี้ย ผมบอกเลยว่ารับจบทุกอย่างวิ่ง
สวยสีนี้ก็สวยแบบ
pace คือไม่ต้องถามผมว่ามันวิ่งไปมาราธอนได้ไหมไปอะไรได้ไหมเขาใส่100
อืม
โลกัน pace 5 pace 4กว่าวิ่ง 100 โลอ่ะ
โอ้
มัน ถ้าคุณไหวมันไปได้หมดแหละรองเท้าถ้าพูดกันตรงๆนะคือสมัยก่อนนะเขาใส่รองเท้าแฟตกันใส่
อืม
Asics Tartar Asics Sky Sensor ใส่ Adios ใส่ Pan Predator จบมาราธอนกันเยอะแยะนะครับไปได้หมดเลยถ้าเราแข็งแรงพอนะครับแต่รองเท้าพวกนี้มันช่วยให้เราไปได้ง่ายขึ้น สบายมากขึ้นประหยัดแรงมากขึ้นไอ้คู่นี้ประหยัดแรงมากผมบอกเลย ราคาก็ดีนะตอนนี้ 4,800 เนี่ยซื้อเถอะจริงๆ
เบานะ อืม
คือ ผมบอกตัวเองเลยว่าเป็นรองเท้าที่ผมใส่แล้วผมด่าตัวเองว่าแบบเฮ้ยมึงมัวทำอะไรทำไมมึงไม่ซื้ออะไรเงี้ยแบบพี่นุ๊กให้ลองตั้งนานถ้าผมว่าอ๋อไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับเพราะสมัยนั้นมันแพงมันคู่นึงแบบ 6-7 พันผมก็อ๋อยังครับยังครับยังครับตอนนี้ผมคิดแล้วว่าอยากจะย้อนเวลากลับไปตบหัวแบบมึงอย่าไปซื้อคู่อื่นไปซื้อคู่นี้อะไรเงี้ยมันแบบมันโกงขนาดนั้นเลยอ่ะ
จริงๆครูฟ้าใหม่ลองมา หลายๆอันแล้วนะแล้วก็มาจบที่นี่นะคะ
คือถ้าเกิดว่าคนที่ดูวิดีโอผมก็จะรู้ว่าปกติผมจะไม่พูดกับรองเท้าคู่ไหนแบบขนาดเนี้ยว่ามันแบบโอ้โหมันดีมากๆอ่ะผมจะพูดดีมากๆมีอยู่2คู่แค่นั้นแหละก็คือ Swift กับไอ้คู่เนี้ยคือมันดีระดับเดียวกันเลยอ่ะมันแบบผมชอบมากอ่ะราคาก็ไล่ๆกันนะช่วงนี้ก็แล้วแต่ผมชอบถ้าชอบนุ่มสบาย Swift แต่ถ้าเกิดชอบแบบผลักไหลดูดันแบบโหดหัวทิ่ม XTEP 3 Pro เนี่ย the best of the best ผมบอกเลย ชอบ ซื้อเองนะเสียตังค์เองด้วยไม่ใช่สปอนด้วยซื้อเองนะครับเนี่ยซื้อเองเลยดู จะดูสลิปก็ได้นะใครสงสัยมาทักมาเพจเดี๋ยวผมส่งสลิปให้ดูได้เลยว่าซื้อเองจริงๆรุ่นนี้ผมบอกเลยโคตรเด็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูฟ้าใหม่ลองเลยไหม
ได้เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองแล้วก็
จัดไป ผมก็จะใส่3 Pro ด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวจะมาบอกความรู้สึกในเพจครูฟ้าใหม่ใช้อันนี้นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะครับเพจครูฟ้าใหม่แชร์อันนี้นะครับเดี๋ยวจะลงไปรีวิวให้นะครับในแต่ละวันว่าครูฟ้าใหม่วันนี้ซ้อมอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับอย่าง หนักแน่นจะบอกว่า
นี่ก็เป็นของขวัญ
ครูฟ้าใหม่เมื่อวันเสาร์ไปวิ่งมา ได้ถ้วยนะครับ
เย้ได้ที่3 นะคะ
ที่ 3 ระยะ 10K นะครับรุ่นอายุ 20-29 ปีนะครับผมก็ได้เหมือนกันได้ที่ 3 เหมือนกันของผู้ชาย
เก่งมาก
คุณแม่ก็ได้ที่ 3 เหมือนกันรุ่น 50 59 คืองงมากเลยไปกัน 3 คนได้ที่ 3 เหมือนกันหมดเลยระยะ 10K เหมือนกันเลยนะครับแค่คนละรุ่นอายุและคนละเพศแบบโอ้แบบสงสัยหวย333ต้องซื้อออกกันแล้วและยังไม่พอว่าได้ที่ 3 แล้วรองเท้านี่ก็ยังไป XTEP 3 Pro อีกด้วยนะที่ซื้อมากันตอนนี้
อุ้ย บังเอิญมากเลยเนาะนี่นะคะก็คือพอครูฟ้าใหม่ได้รางวัลก็เลยจัดเลยนะคะของขวัญให้กับตัวเองที่วิ่งได้รางวัล
นี่เขาบอก run fast นะครับที่ส้นเขาบอก เดี๋ยวปิดตาไปก่อน พอโฟกัส เขาบอก run fast ที่ส้น จัดไปตัวนี้
สรุปแล้ว เจ้าตัวนี้
ครูฟ้า
ดีมากเลยนะคะ
ครูฟ้าใหม่ใช้อันนี้
เด้งนุ่ม เว้ยเดี๋ยวจะไปลองนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมา
เฮ้ย
รีวิวความรู้สึกกันนะคะ
ตรงนี้มันจะเรืองแสงได้ด้วยนะกลางคืนนะ
จริงเหรอ
มันเป็นวัสดุเดียวกันนะมันต้องเป็นที่มืดๆเลยแต่อันนี้มันยังไม่เรืองแสงเพราะว่ามันจะไม่โดนแดด
อ๋อ
เนี่ยโหสวยงามข้างในเขามีที่ให้เขียนชื่อด้วยเนี่ย
เหรอ ไม่เป็นไรครับคงไม่มีใครมาเอาของเราไป
คนดูก็ ขอโทษนะครับวันนี้ก็ดูเพลินๆนะครับก็พูดกันไปเรื่อยเลยพอมีคนคุยด้วยแล้ว ปกติไปเองนี่จะไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหน่อยๆวันนี้ก็ไหลๆไปเรื่อยๆนะครับก็คุยกันชิวๆเดี๋ยววันไหนอาจจะมาไลฟ์คุยกันเรื่องรองเท้าทั้งหมดที่มี
<laughs>
นะครับตอนนี้ก็มีอีกคู่หนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลงในช่อง
มาแล้วท่าแดน
ไม่บอกว่ารุ่นไหนไปดูในเพจนะครับ เพราะว่ารองเท้าไม่ได้อยู่ในกล่องแล้ว ผมเอาไปวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวไว้จะกลับมาเล่าให้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและครูฟ้าใหม่ด้วยนะครับ ใน Facebook นะครับสามารถตามไปได้ที่เพจ KruKho รีวิวตามใจอยากและเพจครูฟ้าใหม่ใช้อันนี้นะครับ ก็จะมี รีวิวรองเท้าจากคนละมุมมองกันนะครับ ก็จะความรู้สึกที่แตกต่างกัน คลิปที่ลงไปวันก่อนของครูฟ้าใหม่นะครับเป็น 361 Fierce 3.0 SE ก็ครูฟ้าใหม่ไปรีวิวลงเพจเรียบร้อยแล้วตามไปอ่านกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ